สวัสดีครับ อ่า บริษัท เค อาร์ Wealth Technology นะครับ นี่พัดลมที่โชว์อยู่ตามหน้าจอนะครับ เป็นพัดลมของยี่ห้อนะครับ Ziehl-Abegg นะครับ อ่า เป็นเพชร เป็นพัดลม อ่า จากประเทศเยอรมันเลยนะครับ อ่า พัดลมรุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นขนาด สองร้อยห้าสิบ มิลนะครับ เห็นไหมครับ เป็นใบพลาสติกนะครับ เป็นพัดลมแบบดูดนะครับ อ่า รายละเอียดนะครับ เห็นไหมครับ ไซส์เล็กนิดเดียว อ่า มาดูในส่วนของ nameplate ข้างหลังนะครับ เป็นยอด Ziehl-Abegg นะครับ ติดทั้ง nameplate แล้วก็ที่ฝากล่องไฟฟ้าเลยนะครับ นี่ เป็นรุ่น เอฟ เอ็น นะครับ ศูนย์สองห้า นะครับ ขีดสอง อี เค ตรงนี้นะครับ แล้วก็รายละเอียดทางไฟฟ้าต่างๆนะครับ เป็นพัดลม Axial Fan นะครับ ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ แบบดูดนะครับ ทิศทางลมนะครับ แบบดูดดูยังไง เวลาถ้าพัดลมหมุนนะครับ อ่า มันจะหมุนตามปลายใบนี่อย่างนี้ครับ เวลาจ่ายไฟเข้าไป ลมก็จะผ่านนี่ครับ ลมก็จะผ่านตะแกรงนะครับ ผ่านกล่องมอเตอร์นะครับ เข้ามาหาตัวทางผมเลยนะครับ อ่า นี่ครับ ซึ่งรายละเอียดของพัดลม Ziehl-Abegg นี้นะครับ รุ่นนี้น่าจะเป็นรุ่นไซส์เล็กสุดแล้วล่ะครับ อ่า ก็จะมีหลากหลายรุ่นนะครับ เป็นใบตั้งแต่ อ่า รุ่น สามร้อย มิล สามร้อยห้าสิบ นะครับ อ่า รุ่น สี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบ รุ่น ห้าร้อย พวกนี้นะครับ ซึ่งรายละเอียดต่างๆของพัดลม Ziehl-Abegg นะครับ มีหลากหลายรูปแบบนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมยังไงก็เพื่อนๆก็สามารถติดต่อโทรมาสอบถามรายละเอียดของ อ่า บริษัทของ เค อาร์ Wealth Technology ได้นะครับ อ่า เรื่องเกี่ยวกับพวกพัดลม Axial Fan พวกนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อ Ziehl-Abegg หรือว่ายี่ห้ออื่นๆนะครับ สามารถเทียบรุ่นได้เลยนะครับ ก็สามารถโทรสอบถามรายละเอียดตามเบอร์โทรที่ขึ้นตามหน้าจอได้เลยนะครับ นี่ครับ ผมเกียรติกรรับสายนะครับ เค อาร์ Wealth Technology มีจำหน่ายพวกอุปกรณ์เครื่องทำความเย็นที่หลากหลายเลยนะครับ ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับ